สวัสดีครับวันนี้พาไก่มาเข้าป่านะครับ หลังจากปล่อยมันไปอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวให้หยุดคันกันนะครับ นี่นะครับ พามาฝึกเข้าป่าอีกรอบนะ ผมปล่อยมันไปอาทิตย์หนึ่งแล้วให้มันไปทับตัวเมีย กลัวไก่ป่ากลับมานะ เมื่อกี้มัน ไก่ป่ามัน มานะครับ แต่ว่าไม่เข้าตีนะ มันขันอยู่ในนู้นในป่า เดี๋ยวมันตัวนี้ขันเดี๋ยวมันกลับมา มันเห็นผมเดี๋ยวมันแห่นะไก่ป่า ว่าพรุ่งนี้จะมาต่ออีกครั้งนะจะพาตัวเมียมานะ วันนี้ไม่ได้มาต่อนะ มาฝึกมันเฉยๆนะ เพราะว่า มันไม่ค่อยให้จับเลยนะ ตอนปล่อยไปอาทิตย์หนึ่ง ก็เลยพามาฝึกนะครับ ก็ตั้งคืน <laughs> ไม่ได้ตั้งว่าไก่จะมานะ คือตั้งกันแขกไม่ได้รับเชิญนะ พวกตะกรวด พวกพังพรอะไรแถวนี้นะ ตรงนี้มันเยอะนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บคืนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว จะทำคลิปรีวิวตัวนี้ไปเลยนะ ตัวไก่ต่อตัวนี้ เพราะว่าทำคลิปจะรีวิวอยู่ ขอเก็บคืนกันนะครับ เก็บคืนเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอาจจะพูดเสียงดังไม่ค่อยได้นะ เพราะว่า กลัวว่าไก่ป่ามันจะอยู่แถวนี้นะมันได้ยินนะ เดี๋ยวมันจะ กลัวคนไป ยังไม่กล้านะครับ ไก่ป่า แถวบ้านผมไม่กล้าสักตัวเลยไปหลายที่แล้ว ทางสวนอีกที่ก็ที่ไปก็ มานะ แต่ก็ มันพาตัวเมียมาเยอะนะ ผมเคยเล่าไปแล้วเรื่องนี้ มันก็เลยไม่กล้าเข้าหาตัวเมียที่เอาไปต่อนะครับ แต่รอบนี้เอาตัวผู้มามันก็ไม่กล้าตีนะ ข้างบนนู้นก็เป็นเหมือนกัน มันไม่กล้าตีนะ เขาตัดหญ้าในสวนนะครับ ผมก็เลย ได้เข้ามาต่อนะ เพราะว่าตอนไม่ได้ตัดหญ้ามันรกมากนะครับ สวนผม ไม่กล้าเข้ามา <laughs> กลัวงู นี่นะ เดินสบายหน่อยนะ เพราะเขาตัดหญ้าแล้ว เดี๋ยวผมเดินไปถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวผมจะ มารีวิวไก่ตัวไก่ต่อที่ผมพามาวันนี้ให้ดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะ เฮ้ย เดินไกลเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้มันค่อนข้างระแวงนกนะ เพราะว่า เมื่อก่อนมันเคยโดน ตอนที่มันเดินกับตัวเมียมาก่อน ก่อนผมจะจับมัน มีนกมาโฉบตัวเมียมันนะ มันก็ค่อนข้างกลัวนกบินนะ ตัวนี้เป็นลูกเจ้าหูขาวคอก3นะครับ ตัวน้องนะ ตัวน้องสังเกตจากหูขาวนะครับ แล้วก็ตัวพี่หูจะไม่ขาวนะ ตัวพี่จะอยู่ในกรงผสมตรงนู้นนะครับ นะ นี่ครับรูปร่างรูปทรงก็ประมาณนี้นะ นี่ก็คือลูกของเจ้าตัวนี้นะ ได้ลูก2คอกแล้วนะครับ อีกคอกหนึ่งเป็น ลูกผสมไก่ป่าน้ำสองนะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับลูกผสมไก่ป่าน้ำสองนะเพราะว่าตอนนี้ ขนปีกอะไรยังงอกไม่เต็มที่นั่นเดี๋ยวรอให้เขารอดจริงๆก่อนนะแล้วผมค่อยถ่ายนะครับ นี่นะครับ เมื่อก่อนเป็นงานแล้วนะตอนผมจับมาฝึกแต่หลังจากปล่อยไปก็จะ มึนๆนะไปยืนนิ่งอยู่นะ ผมไปต่อประมาณชั่วโมงนะเมื่อกี้แล้วก็มันขันตอน 4:30เลยนะผมไปต่อตอน 3:30ปกติถ้าเมื่อก่อนที่พาไปก็คือตั้งปุ๊บขันเลยนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครั้งแรกประมาณ15 นาทีนะแล้วก็มันขันแต่พอครั้งที่2ครั้งที่3ก็คือขันเลย ที่พาไปฝึกเข้าป่านะครับ แต่จังหวะพาไปต่อมันไม่มีไก่ป่าไก่ป่ามันเขาตัดไม้นะไก่ป่ามันหาย นี่นะครับตอนนี้ประมาณ 8-9 เดือนแล้วนะจำไม่ได้ข้อถามนี่ผมไม่ได้นับอายุไว้นะครับ นี่นะ หน้าตาคล้ายพ่อนะตัวนี้ทรงไม่ค่อยเป็นป่าเท่าไหร่นะ หางแซมเยอะนะครับ ขนยังไม่เต็มนะขนคอหรือว่าผลัดขนก็ไม่รู้ตัวนี้เป็นเดือย เขาเรียกเดือยอะไรแล้วนี่นะครับ เดือยแบบนี้นะ กล้องไม่โฟกัสนะครับ ไม่ค่อยนิ่งนะครับเพราะ ผมเพิ่งจับมาใหม่อีกรอบนะ นี่นะครับเดือย ไม่โฟกัส กล้องไม่โฟกัสนะครับขออภัยด้วย นี่นะครับเดือยก็ประมาณนี้นะ บ้านผมเขาเรียกเดือย กวมเดือยอะไรประมาณนี้นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าภาคอื่นเขาเรียกอะไร นี่นะครับ แข่งขันก็พอใช้ได้นะตัวนี้ สู้ไก่ได้นะครับพาไป ตอนพาไปต่อแล้วผมพาไปตั้งบ้านคนอื่นเขา หลังจากกลับมาต่อนะแล้วก็ มันก็ขันจะตีกับไก่บ้านเขานะ สู้ไก่แก่สู้หมดนะครับตัวนี้ยกเว้นตัวพี่มันไม่สู้ตัวพี่มันนะครับ มันโดนขมนะ นี่ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีคลิปต่อไก่หรือว่าจะอัปเดตไก่อะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายดูอีกทีนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปด้วยนะครับผมครับ